สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ จึงใดผมก็ขอแสดงความเสียใจกันกับพวก ญาติน้องๆผู้เสียหายพ่อๆแม่ๆนะครับเนาะ เหตุการณ์นี้ก็บ่มีไผอยากจะให้เกิดอะครับ ก็วิงวอน คนที่ต่อไปนี้ก็เซาซะครับ อย่าเอาคลิปน้องๆมาลงนะครับผม เพราะว่าล่ะ แค่นี้มันก็กระทบกระเทือนจิตใจมากพอแล้วครับผม ให้เกียรติ น้องๆเขา แล้วก็ให้เกียรติ ญาติ เขานำเด้อครับเด้ออย่าเอาแต่คอนเทนต์ครับผม นะครับพอละนะครับผม หวังว่าเหตุการณ์นี้ก็คงจะบ่อยากให้เกิดนะครับ เหตุการณ์นี้แบบจั่งซี้มันเกิดมาหลายเทื่อแล้วครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านเมืองเราบ่เอาจริงเอาจังกันซื่อๆนี่ครับ หวังว่าสิแก้ไขครับผม พอเรื่องเงียบ ก็มิดคือเก่าครับพี่น้อง ขอให้เอาจริงเอาจังกันสักเทื่อเถอะครับ อย่าให้ มีผู้สูญเสียอีกเลย เด็กเขาก็กำลังน่ารักกำลังจะโตเติบโต มันก็ต้องมาจบชีวิตแบบนี้มันน่าเศร้าใจครับผม ทั้งครู ทั้งเด็ก เห็นแล้วก็น้ำตาไหลครับผม สงสารนะครับ มันบ่น่าสิเกิดนะครับผม ของความมักง่ายของคนเรา นะครับ สิเห็นแก่ตัวสิเอาแต่ได้นะครับ แต่บ่คิดถึงคนเสียหายที่จะตามมานะครับ จั่งใดก็วิงวอนผู้ใหญ่บ้านเราให้เอาจริงเอาจังอีหลีนะครับผม บ่อยากให้เกิดนะครับบ่อยากให้เกิดอีกแล้วพอแล้วนะครับผม แค่นี้มันก็เจ็บปวดใจแล้วนะครับ ก็ ขอชื่นชมครูทั้งสามคนนะครับ ที่ แม้ในช่วงชีวิตสุดท้ายก็ยังห่วงลูกศิษย์ จนตัวเองต้อง ยอม ตาย ผมชื่นชมจากใจครับจากใจอีหลี ครับผม หายากครับผม ก็ขอให้วิญญาณของครูแล้วก็น้องๆ ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับผม คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป ขอเป็นกำลังใจนำนะครับ ขอฝากไว้นะครับผม ผู้ใหญ่ทั้งหลายให้คิดตระหนักให้มากกว่านี้นะครับผม อย่าปล่อยให้เรื่องมันเงียบนะครับผม บ่อยากให้สูญเสียอีกแล้วครับผม นะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งคนที่เอารูปน้องๆมาลงก็เซาซะครับ บ่เหมาะสมครับผม นะครับ ฝากไว้ครับผม อย่าเอาแต่คอนทงคอนเทนต์หลาย แค่นี้ครับมันก็เจ็บช้ำน้ำใจกันพอแล้วครับผม เซาเด้อครับเด้อ ขอร้องนะครับ บางคนอาจจะ คิดบ่เหมือนกันนะครับผม นะฝากไว้ครับผม ใจเขาใจเรานะครับ ส่ำนี้ล่ะครับบ่มีหยังหลาย